เอาแบงค์ผู้ใดบอกให้ไป
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ
ไปแล้วเจ๊
สถานที่ที่สองครับ สถานที่แรกก็อยู่ตลาดโกสุมครับ
เพิ่นรู้เพิ่นอาจจะได้ยินเข้ามาพักของแล้วก็
กับข้าวรออีกสิบนาทีนะคะ
ที่เฮ็ดหรือมา
อีกสิบนาทีมาถึงเจ๊แป๋วกำลังบรรจุ
อีกสิบนาทีท
อีกสิบนาทีกำลังหุงข้าว
เหี่ยวมาส่ง
จ้า
ไปเหี่ยวมาส่งมีคนไปเอายัง
เอาอันไอ้เกียร์อยู่หันอยู่
โอ้เออ
รถตู้รถตู้มาส่ง
มาไม่นั่งผิด
เออมันไม่ได้เมียมันหิวของแล้ว
เจ็บขา
รถดำ
อะไรบ่ได้
นั่ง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 
บรรยากาศมื้อนี้ก็
เอากินอ้อมบ่ล่ะ
ฉาก ฉากงานวัดครับ
พ่อไปขึ้นรถพี่ตา
โอ้ยมันหน่อยโพด
พี่ตาที่เราลองพักเลย
มันหน่อยโพด เออขับยากเลยฉากมื้อเช้ากะอยู่ตลาดครับ ออกจากงานก็มา อยู่บ้านแพงคือเก่าครับ
ว่าดังยับเข่าเนาะ
ศิลปิน ศิลปินนำไม่ใช่ศิลปิน
สถานที่เมื่อวานครับ
ดารา
วัด
ยืนซื่อๆนี่บ่
วัดกลางครับบ้านแพง
ศิลปินศิลปินสมทบเจ้า
ศาลาลมหลวง
ศิลปินสมทบเจ้าบทบาทใช่ศิลปินสมทบเจ้าบทบาทเลยนะขึ้นเจ้าบทบาทเลย
เราย่านบ่ถึงมากเราบ่ไปใส่เลยเหรอ
ไปอันนี้มันกลับหัวมันตกปีดไหมตกปีดไหมพ่อ
เอาแบบออกมาแล้ว
ใส่พ่อชิตาเอามาเบิ่งเบิ่ง
เรียบร้อย
เอามาเบิ่งเบิ่งเอามาชมเบิ่ง
ห้องน้ำไหม
แบบ
ว่ากินห้องน้ำบ่
อ่ะเอามาให้เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อุ้ยมันงามทั้งสามแบบเลยอะพ่อ
เก้าสามแบบเลย
น่ารักอ่ะ
ผู้บ่าวผู้สาวเขาหยอกกันเนาะ
พยายามหน่อยสิผู้บ่าวผู้สาวก็จะหยอกกัน
นี่คือแบบบัตรครับ บัตรวันที่ 30ใช่ละอีกอันหนึ่งอยู่ไหนสามอันบ่อ๋อนี่เขียนมาสามแบบเลยครับสามแบบ มีมีหลังนั่นมันบ่
เจ๊บีต้องเป่าต้องให้เมียเป่า
อ๋อตัวนี้มีหน้าหลังครับ อันนี้คือด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้าสามแบบเลยตัว
คนมีวัด
อ๋อ มีสามแบบครับ อีกบโดนครับ บัตรมาสามแบบ
มาแล้วใบแจ้งหนี้อิเล็กทรอนิกส์
พี่น้องก็สั่งได้เลยครับ บัตรมากอะถ้าอยากได้สามแบบก็สั่งสามแบบครับ ครับ
อันอันนี้บ่อันนี้ รอเธอไม่ไหว
เดี๋ยวจะเลือกให้
พ่อขอสามแบบเลยนะ
สามแบบกันเลือกกันสร้างสามแบบกันบรรดาเพิ่นระบุได้เฮ็ดจังไดมันสิอันนี้บ่ถ้าเพิ่นระบุว่าอยากได้แบบหนึ่งแบบสอง
แต่ว่าเราบอกว่างามทุกอัน
แต่ก็งามทุกอันครับ
แมนเพราะว่ามันเป็นหูไม้ไงมันเลยงาม
ก็
มันรันเลย
หางบัตรก็รุ่นรางวัลได้ครับ บัตรก็เก็บไว้ได้ครับ เวลามาเบิ่งมาเที่ยวงานก็ให้เพิ่นตรวจแล้วก็เก็บไว้ได้ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้งามๆครับเฮ็ดออกมาอย่างดีเลยสามแบบ
แต่ว่าเพิ่นส่งรูป
ราคา 120 บาท แล้วก็รางวัล ตอนนี้ตั้งไว้หนึ่งรางวัลก่อนครับหนึ่งหมื่นบาท คุ้มเกินคุ้ม
อ๋อพอได้แล้วบ่เพิ่นส่งรูปให้
ส่งยามใดมันมีรูปเดียวแม่นบ่
เดี๋ยวเบิ่งให้
ถ่ายทำเป็นมือที่สามครับวันนี้ไปเรื่อยๆครับ กว่าจะได้แต่ละฉากอะต้องใส่เวลาแน่ครับ เพื่อความสมจริง ฝากพี่น้องครับ สั่งจองได้เลยครับ ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจพิมพ์ขอความมาไว้เลยครับ
แม่นค่ะฝากไงเด้อค่ะงานวันที่30ธันวาค่ะ
30ธันวา
พ่อพ่อแม่ FC ตอนนี้สามารถจองบัตรได้แล้วเด้อ
ได้เบิ่ง
บัตรบัตรราคา 120 บาทนะคะถ้าให้ส่งเด้อค่ะเด้อส่งฟรีแม่นบ่
ส่งฟรี
ส่งฟรีค่ะแล้วก็
พร้อมส่ง
บัตรหน้างานก็120เด้อค่ะสำหรับคนที่สะดวกบ่สั่งเนาะค่ะเนาะหรือว่าบ่สามารถมาได้ก็สั่งบัตรแข็งเอาเนาะค่ะเนาะ
บัตรแข็งรุ่นรางวัลได้ครับ บัตรหน้างานบ่ได้รุ่นรางวัล
รุ่นรางวัลได้
ครับ
แล้วก็บัตรบัตรหน้างานรุ่นได้บ่
บ่หน้างานบ่ได้รุ่น
หน้างานรุ่นบ่ได้
ให้เครดิตเพิ่นคนสั่งก่อน
แม่น
แล้วก็พี่น้องที่บ่ได้บ่ได้มาเที่ยวงานก็สามารถซื้อบัตรเลื่อนรุ่นรางวัลอยู่บ้านได้ครับ ถ้าจะแจกให้คนอื่นเบิ่งก็คนที่รับแจกไปก็บ่ได้รุ่นรางวัลครับ
แต่ว่ารอบนี้หนูว่า
ได้รุ่นแต่คนที่ซื้อครับ
หนูว่างามสามารถเก็บไว้ได้นำ
มีสามแบบสามแบบสวยๆเลยครับ คุ้มเกินคุ้มครับ หนัง อย่างดีครับ ระบบแสงสีเสียงหันหน้าเข้าหากันเลย แล้วก็ใช้เรื่องเดียวครับไคอ้อที่เหลือก็คือเปิดเพลง โชว์ระบบแสงสีเสียงครับ พี่น้องต้องมาเตเวนเวียนครับหนังเล่นเตเวนเลย เปิดเพลงเตเวนหนังเล่นจบก็เอา
เล่นเลย
หมอลำต่อเลยครับ สอดแจ้ง รอบนี้พระเอก รอบนี้พระเอกออฟสุรพลมาครับ รอบที่แล้วบ่ได้มา
พระเอกเอกก็สิบ่ได้ขึ้นที่สัน
เอ้าหมาแดงคือหลายแต่พอจิตา
ป๊าดเพียงกันไปแล้วแสดงว่าลูก
มันงัวแดงคือหายากแต่มันหมาแดงคือหลายแต่มัน
ร้อยกินสามมือจึงเขาได้กิน
อายุเท่าไหร่แล้วสองปีไป
มาแดงมาแดงสองปีติ ตัวถึกหมดเลยเนาะเนี่ย
โอ้ยมีแต่หมาแดงเถือกเลยตัวนี้
ตัวแม่ตัวแม่ตัวหนึง
บ่
เมื่อหมอไหนเขารู้ว่าเป็นตัวเมียฮะใส่เพิ่งรู้
กระเทยเด้บัดหาเป็นกระเทยเด้สิฮู้บ่พอสิตาอันพอ
เอาตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
กันไซ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
เว้ยแต่ว่ามีแต่สีอันนี้เนาะหมาพวก
เอาก็รู้ว่าเป็นตัวผู้
โอ
บัดหาเป็นกระเทยเด้เจ้าสิฮู้บ่
้
บ่มีแล้ว
บ้าเออ
นี่แสดงว่าเหลี่ยมมันเข้มเติบเลยเนาะเพราะมันออกมาสีเดียวกันบ่แม่นเนาะ
เออสีแดงเบิดเลยนี่แดงเบิดเลยนี่
เออ
เดี๋ยวจะสิกินจัง
ลูก
ขันย่างเอาตัวเทิงเด้อมันแห้งกว่าตัวล่างมันเปียก อันนั้นเป็นเนื้อควายเด้
เมื่อวานค่ะ เมื่อวาน
ครับฝากพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดครับวันที่ 30ธันวาคมนี้ แล้วก็มีกลุ่มปิดมื้อใดก็พอนุ่น
กูปิดคือวันที่หนึ่งฮอดวันที่หกครับลำเพลินออนไลน์
กลุ่มปิด 1ถึง6ครับ
ครับหนึ่งถึงหกเหมาเหมาหามือกะ
ธันวาป่ะจ๊ะ
หกมือกะแมนห้าร้อยห้าสิบห้าบาท
อ๋อ อยู่กทม
วันละหนึ่งร้อย
อยู่กทมบ่
สามวันเมน
ใส่คนละเครื่องก็บ่ได้
ก็คือลำเพลินออนไลน์ลงกทมหมดเลย
ของสาวน้อย
ช่วงลงกทมครับ
เมน
นะคะ เดี๋ยวเฟสสองนี้จะพยายาม
สามมือกะสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ทักสาวน้อย ทักเพจสาวน้อยครับ
เมนครับ
ขอบคุณ
ส่วนวันที่ 30ก็
พี่พี่ๆเพิ่น
อย่าลืมครับ ซื้อบัตรสามารถลุ้นรางวัลได้
กินโลดของไผก็กินโลดจ้า
หนึ่งหมื่นบาท โอนให้เลยครับ
ได้สี่อย่าง
โอ้อันนี้คืองามเนาะ
ได้เบิ่งหมอลำพร้อม ได้เบิ่งหนังพร้อม
หนึ่ง เบิ่งหนังพร้อม
ได้เฮ็ดบุญพร้อม
ครับ
ได้ลุ้นรางวัลหนึ่งหมื่นพร้อม
ครับ
ได้ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิง
ใส่บัญชีเก่าครับอัน
แม่น
ใส่แล้ว
บัญชี บัญชีบัตร
ธนาบุรีบ่
แล้วก็บัญชีทำบุญแบบของงานกฐินเลยครับ
ครับ
อันเดียวกันเลย คนละบัญชีครับ แล้วก็บัญชีมาลัยก็อีกบัญชีหนึ่ง
แม่นค่ะ
เดี๋ยวมันจะปนกันครับ
ฝากแกเด้อค่ะเด้อรอบนี้สิบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์พร้อมแต่บ่บอกว่าเป็นอีหยัง
ฝากหรือขาย ฝากหรือขาย
ขาย
ขาย
โอ้ดีนึกว่าฝาก
ฝากขายในอยเด้อค่ะ ผู้ใด ผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้วสามารถไปบอกต่อได้ว่าให้มาซื้ออยู่
แล้วสิบอกว่า
ฝาก
มีเซอร์ไพรส์แบบ
เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
พี่น้อง
เซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์เลยล่ะบ่บอกดอกอยากให้พ่อพ่อแม่ FC มางะหน้างานเอาแต่สิรู้ว่ามันคืออีหยัง
ฝากพี่น้อง FC ครับ วันที่ 30ธันวาคมใกล้แล้วครับ
แม่น
อีกเดือนหนึ่ง อีกหนึ่งหนึ่งเดือน เดือนหน่อยๆสถานที่หม่องเก่า แต่ว่ารอบนี้บ่มีขี้ต้มครับ รอบนี้ สถานที่อย่างดีเลยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ